ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ นอบน้อมแด่ท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับ รายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ซึ่งเป็นหนึ่งในพระปิดตาเบญจภาคี เนื้อผง สำหรับวันนี้ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ก็คือลักษณะรูปแบบของพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว พิมพ์อุ้มท้องหรือว่าพิมพ์สังกจาย ซึ่ง มีความสวยสดงดงาม เป็นอย่างดียิ่งเรียกว่ามีความสมบูรณ์มาก มีความเก่าตามธรรมชาตินะ องค์นี้เป็น เนื้อผงพุทธคุณ นะ มีลักษณะ ที่มีความเก่านะมีความยุบย่นย่อ นะตามธรรมชาติของเขานะ องค์นี้เก่า นะ สังเกตดูว่า นะช่วงของ พุงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นพุงป่องแล้วก็ช่วงแข้ง นะ ช่วงขอบแข้งตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ ก็จะลึกนะ แล้วก็ ความหนา ก็จะหนา พอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าก็จะมีความสูงเป็นลักษณะเป็นชลูดขึ้นไป นะ ด้านหลังก็จะมี ความยุบย่นย่อ เป็นเหมือนกับผิวส้ม นะหรือว่าเป็นรอยปูไต่ ลักษณะตรงนี้เป็นความยุบตัวของเนื้อผงที่มีความเก่าตามธรรมชาติ นะ นี่ที่ นักสะสมพระเครื่อง เขานิยมที่จะไขว่คว้าหามาเพื่อการสะสมหรือว่า เพื่อ การ จำหน่ายก็ตาม นะ ก็เป็นพระที่หายากอีกองค์หนึ่ง ที่ได้นำเอามาให้ รับชมกัน นะเพราะฉะนั้น ถ้าบ้านใครมี พระปิดตาลักษณะเช่นนี้นะ ก็ขอให้เก็บบูชาเอาไว้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นะเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผง เพราะนั้น ถ้าบ้านใครมีนั้น นะ ไป ปล่อยให้กับเซียนพระก็อาจจะตั้งตัวได้เลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นก็ ให้ดูแล เอาไว้ให้ดีนะเผื่อว่า จะได้ เอา ไว้ เพื่อที่จะแปลเป็น ทรัพย์สินได้ในอนาคตได้ นะเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้ สำหรับลักษณะ ของการที่ ในช่วง ส่องพระส่องธรรมนะช่วงนี้ก็เป็นการส่องธรรม ลักษณะ การที่ เราจะมาตีเป็นปริศนาธรรมนั้น เราก็สามารถที่จะตีปริศนาธรรมได้ว่า นะหลวงปู่ท่านก็ให้เรานั้น ได้มันบำเพ็ญเพียรภาวนา นะจากลักษณะการ นั่งขององค์พระก็เป็นลักษณะนั่งขัดสมาธินะหมายถึงว่าท่านให้พวกเราทั้งหลายได้ทำสมาธิเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน ให้ดีอย่าได้ประมาทในชีวิตเพราะชีวิตเมื่อผ่านกาลเวลาไปแล้วนะชีวิตของหลวงปู่ก็หมดไปสิ้นไปแล้วก็ได้ทำ พระ เอาไว้ให้เป็นที่เคารพสักการะบูชาและสืบทอดพระพุทธศาสนา นะก็ได้เอามาเป็นปริศนาธรรมว่าเราจะต้องไม่ประมาทในชีวิตหมั่นนั่งสมาธิเจริญภาวนาปิดหูปิดตาเสียบ้าง นะเราจะได้ไม่วุ่นวายไม่ร้อนรน และพระนี้ก็มีความเก่าตามธรรมชาติจึงก่อให้เกิด การเปลี่ยนแปลง ไปตามธรรมชาติมีรอยยุบ นะ เกิดขึ้น ตามธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นแล้วความแข็งความแกร่งความเงาของเนื้อผง ที่ ได้ผสมเอาไว้ก็จะได้ เห็นกัน นะเรียกว่ามีความเงางามเหมือนกับ ผิวพระสมเด็จบางรุ่นเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ เราได้ ปฏิบัตินั่งสมาธิเจริญภาวนานะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสามไปเรื่อยๆเมื่อนับผิดก็กำหนดรู้คิดหนอคิดหนอคิดหนอจิตมันก็จะหยุดไปเอง และเมื่อเรามีสมาธิแล้วเราก็พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นตามความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ถึงความเป็นรังแห่งโรคว่ามันมีโรคอะไรเกิดขึ้นได้บ้างถึง การที่มันมีความสกปรก ตามความเป็นจริง และเราก็จะได้ พบเห็นตามความเป็นจริง นะ เปรียบเสมือนว่าเราพิจารณาแล้วเห็นความว่างเปล่า นะเหมือนองค์พระ ที่ไม่มี อักขระเลขยันต์ใดๆเกิดขึ้นเลยนะ นี่คือปริศนาธรรมที่พระอาจารย์ได้ นำเอามาไขให้ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีองค์ความรู้ทั้งในเรื่องพระเครื่องและในเรื่องหลักธรรมนะเรียกว่าส่องพระ ส่องธรรมและนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกประการทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยอำนาจของ พระรัตนตรัยหลวงปู่ยิ้มและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงนำพาให้เราท่านทั้งหลายนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกสิ่งทุกประการ ด้วยเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ